สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบ่อนเด้อครับเด้อ พบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 สิงหาคม ขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แนวอยู่แนวกินหลายครับมื้อนี้ อันนี้ส้มฟานครับ โอ้ ช่างโรจน์ได้กินส้มฟานครับมื้อนี้ แนวอยู่แนวกินกะอีสานบ้านเฮานี่ละ แบบบ้านๆ นี่ละ นี่หมากพริกดิบก็ โอ้ คำเขาใหญ่ๆ ข้าวเที่ยงครับผม แต่ว่าก็สิคือสิแล้วแลงแล้วล่ะ ประมาณการตอนนี้ก็ 5 โมงแลง เนื่องจากว่า โอ้ วันพระใหญ่มื้อเช้านี่ ช่างโรจน์กับแม่ใหญ่สอนพากันไปวัดตั๊ว บ่ได้กินดนละส้มฟานกะ น้องเอ้ย สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคนก็มีแต่กินแล้วก็แซ่บ จั่งซี้ล่ะ ตำแจ่วเบิ่งก่อนนะ เขาคือขังจัง อันนี้ก็อ่อมแลนใส่หน่อไม้ส้มครับ โอ้ บ่ได้กินดนล่ะ อ่อมแลนก็ได้ แลนเพิ่นออกมาจากป่าเนาะมื้อนั้นเนาะ ฝนสิหมดพี่น้องเอ้ย <coughs> สิงสาราสัตว์ต่างๆ ก็เริ่มออกมาหาอยู่หากิน ตะกี้ฝนตกนำๆ มันก็พากันดีอยู่ฮู้ เป็นเห็นเป็น บาง หลายครับอุดมสมบูรณ์พุ่นนะโอ้เนื้อแล่น เนื้อมันอ่อนดีเนาะ เจ้ากินบ่สมพันธ์ จับจับ
เคยกินอยู่
ก็กินอยู่ว่ะ พริกกับพอดีหวาน
กระทิม
โอ้ย จะฉีหูไม่ได้ โอ้ย
โอ้ เผ็ดพี่น้องบ้าน ไปวัดไปว่ากะโอ้ พอออกไม่ออกหลายอยู่ วันศีลวันพระกัน อุดมสมบูรณ์อยู่ เผ็ดแหละพี่น้องบ้าน ได้อยู่น่ากินก็โอ้หลาย พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นพากันไป จังหันจังเพนวันศีลวันพระ พากันไปสวดมนต์ไหว้พระ เฮ็ดบุญกินทานตามประเพณีเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ได้ อันว่าบุญบุญนี่ บ่แม่นของปันแจกบ่ได้แหกฮอนได้คือไม้ผ่ากลางเพิ่นว่าความหมายก็คือ บุญนี่ผู้ใดเอ็ดผู้ใดก็อิ่มผู้ใดเอ็ดผู้ใดก็ได้นะ แต่ว่า มื้อนี้ช่างโลด ไปครับแม่ใหญ่ซ้อนก็ ทำบุญมื้อเช้านี่โอ้ ได้หลายเด้บุญก็ได้ ได้หาบมาพุ่นละ มาอยู่นะกิน บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย พระเพิ่นก็สันบ่หวาดบ่ไหว มีพระอยู่ห้ารูป มาอยู่นะกินเนาะ เป็นของหวานเป็นหมากไม้หมากตอก หลายตัว หลายครับ เป็นพระก็ดีเด้ แนวใดแซ่บๆ เพิ่นก็เอาไปให้พระฉันก่อน ผู้ใดมีแนวแซ่บๆ ก็มีแต่ไปวัดถวายพระเฮ็ดบุญนั่นล่ะ <laughs> อิ่มแล้วเพิ่นก็เอิ้นเอาแล้วบาด เด้อ มายกพาข้าวไปเด้อ โอ้ย บาดนี่ พากันยกมาก็ โอ้ย ก้อยขมก็มี ของหวานก็มี หมากไม้ก็มี โอ้ย กินข้าวแซ่บนี่ต้องกินอยู่วัด แล้วก็อิ่มดนพร้อม อิ่มดนเด้ กินประมาณ 2 โมงกว่า 3 โมง ประมาณ 3 โมง บ่าย 3 4 โมงแลงนี่ซื่อๆ อยู่ ยังบ่อยากข้าวอยู่ว่าเถาะ เวลามา 4-5 โมงเวลาจั่งมาอยาก อิ่มดน ข้าวเที่ยงบ่ได้กินเลย เพิ่นว่า นี่ล่ะเพิ่นว่าอิ่มทิพย์ หมู่เจ้าเคยกินบ่ เห็นแต่หมู่เจ้าพากันโพสต์ว่าไปเที่ยวทิพย์ว่าซั่น เป็นจั่งใดไปเที่ยวทิพย์ <laughs> คืออิ่มทิพย์อยู่บ่ <laughs> คักๆๆๆ อ่อมแลนก็แต่มื้อวานนี่ล่ะ บ่มีผู้ใดมากินนำ แกงหม้อหนึ่งกินได้มื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อแลง ยังบ่หมดอยู่เด้นี่ ยังในหม้อเต็มอยู่ เพราะว่าแลนโตใหญ่ มีแต่ตอนแลนอ่อนต้อย แช่ไว้อยู่ในถังน้ำแข็งก็มี ตัวใหญ่เพิ่นแกงครึ่งเดียว บ่มีไผมายามกัน กินจ้องเขาน่ะ ก็ประหยัดไปได้หลายมื้อ กินก็ลำน้ำก็หลาย สมฟันกะคัก บ่เผ็ด เอาอีกก่อน แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เอา ส่ำนี้ละ ถือโอกาสสมมาพาควรเนาะ ขออำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วันหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ